สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา เสนอ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมของคุรุสภา นับตั้งแต่มีการปฏิรูปการศึกษาโรงเรียนส่วนใหญ่ได้มีการปรับตัวและพยายามที่จะสร้างสรรค์โรงเรียนให้มีคุณภาพสามารถจัดการศึกษาและพัฒนาผู้เรียนตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 ปัจจัยหนึ่งที่เป็นเครื่องมือในการพัฒนาโรงเรียนคือการสร้างนวัตกรรมในการพัฒนาที่คำนึงถึงเป้าหมายที่พึงประสงค์สอดคล้องกับความพร้อมและบริบทของโรงเรียน ทั้งนี้เพื่อให้เกิดผลการพัฒนาที่มีคุณภาพจึงทำให้เกิดนวัตกรรมที่หลากหลาย การคัดสรรผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมเกิดขึ้นโดยความคิดริเริ่มของดร.จักรพัฒน์ วทาเลขาธิการคุรุสภาภายใต้ข้อตกลงเบื้องต้นร่วมกันว่า นวัตกรรมทางการศึกษาต้องสะท้อนให้เห็นแนวคิดวิธีการพัฒนาและผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมมีคุณค่าทางวิชาการและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงเกิดจากการมีส่วนร่วมและส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยการคัดสรรนี้จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดกระบวนการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่องและเปิดโอกาสให้โรงเรียนที่มีนวัตกรรมคุณภาพได้ส่งผลงานเข้าร่วมการคัดสรรและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เสนอ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมของคุรุสภา ในปัจจุบันการจัดการศึกษาที่สำคัญนั้นจะยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยผู้สอนต้องเน้นให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้ตามศักยภาพรวมทั้งคำนึงถึงการจัดทำหลักสูตรการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพท้องถิ่น ด้วยหลักการดังกล่าวโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลแห่งจังหวัดชัยภูมิจึงได้คิดค้นรูปแบบการจัดการเรียนแบบบูรณาการที่นำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นเรื่องผ้าไหมมาจัดทำเป็นโครงงานโดยใช้กลุ่มสาระการเรียนรู้ 8 กลุ่มวิชาร่วมกันในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4
กลุ่มนี้เด็กอ้วนค่ะ สนใจเรื่องการออกกำลังกายก็เลยทำโครงงานเรื่องการออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านะคะ จากการทำโครงงานเรื่องผ้าไหมก็จะได้แตกยอดออกไปนะคะเป็นโครงงานที่เกิดขึ้นตามความถนัดและความสนใจ คิดว่าน่าจะเป็นนะคะ การเรียนรู้ที่ตกผลึกนะคะฝังอยู่ในตัวนักเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนของเรานี้ เขาจะมีความรู้ที่หลากหลาย เพราะความรู้นั้นเขาสามารถสร้างและเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง
นี่เป็นการ เร่ง ปั่นหลอดนะคะซึ่งเราจะใช้เร่งในการปั่น
นะคะ
ผลจากการที่เราทำบูรณาการของกลุ่มผ้าไหมก็ดีทำให้มีผลกระทบขยายวงไปสู่การบูรณาการอื่นทำให้เด็กของเรานั้น
นะคะ เพื่อจะ หลอด
เก่งดีมีสุขผลสัมฤทธิ์สูงและสามารถสอบเรียนต่อประกอบอาชีพได้อย่างดียิ่งครับ
คุรุสภา พัฒนาครู พัฒนาชาติ